สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโค้ชสมชายทรัพย์เพิ่มนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มซ้อมจากพักช่วงเบรกเป็นวันที่สามที่สี่วันที่สี่
วันที่สี่
ครับผมก็อยากให้โค้ชช่วยอัปเดตสภาพความฟิตและสภาพ
ก็
ต่างๆของนักเตะ
คือภาพรวมที่เห็นรู้สึกมันเป็นมิติที่ดี
ครับ
นะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยมันเหนื่อยมากแล้วเราก็ใช้นักเตะตัว หลักๆเลยแล้วก็แล้วไม่หมุนตัวเราก็หมุนได้น้อยกว่าทีมอื่น
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะล้ากันพอสมควรหรือเหมือนจะเซ็งกับเรื่องของฟุตบอลนะส่วนภาพที่เห็นหลังจากที่เราปล่อยไป แปดเก้า วันเนี่ยกลับมารู้สึกนักบอล สภาพมันมันมันเปลี่ยนรู้สึกมันสดชื่นขึ้นอะไรขึ้นนะครับแล้วเวลามันมีมันก็เลยค่อยๆปรับสภาพนะครับแล้วก็จูนพวกเขาก็เช็ค ภาพรวมๆโดย นักวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็ดูแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนจะรักษาสภาพร่างกายค่อนข้างจะดีพอสมควร
อืม
นะครับแต่ว่าคือไม่ได้ปล่อยตัวอะไรมากเพราะฉะนั้นการจูนก็ง่ายเพียงแต่ว่าเราก็ เริ่มที่จะขยับแล้วก็รีแลกซ์มากกว่านะครับเริ่มต้นในอาทิตย์แรกเพราะเวลามันมีส่วนอย่างอื่นเนี่ย คงไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่า รู้อยู่ว่าทีมเราเป็นยังไงแล้วก็ สภาพที่อยู่เป็นเนี่ยทีมเราไม่ขี้เหร่ บอกเลยว่าทีมที่เล่นเนี่ยปีนี้เล่นดีกว่าทุกๆปีด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่า จังหวะของเกมหรือว่ามันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ทำบางอย่างผมก็ไม่อยากพูดแต่ว่าก็ทำให้เราสูญเสียแต้มไปพอสมควรนะครับและเราก็ต้องเดินหน้าในวิธีทางของ เกมกีฬาเราจะไม่ทำอื่นใดที่ให้วงการเสียหายแน่นอนนะครับ
แล้วอาจแฟนๆหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าสภาพความฟิตของลีจุนกิเป็นยังไงบ้างครับ
คือณตอนนี้ตามรายงานของ ที่โค้ชยุ่นที่ดูแลอยู่นะครับก็เพิ่งเอารายงานมาให้ดูว่าอาทิตย์หน้าจะเริ่มขยับลงซ้อมกับทีมได้แล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็จะซ้อมเกมในลักษณะเกมกันเอง นะอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะขยับสามารถลงเป็นเกม Charity เกมได้หรือเกมอุ่นเครื่องอะไรได้นะครับแต่ สภาพเนี่ยเดี๋ยวต้องขอเช็คอีกทีหนึ่งแต่ทางทางโค้ชส่วนโค้ชที่โค้ชยุนก็บอกว่าเกมที่เล่นวันที่แปดกทก็ยืนยันว่าถ้าเป็นไปลักษณะนี้น่าจะลงเล่นได้ไม่มีปัญหาแต่สภาพความฟิตจะร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวดูในตอนที่เริ่มมาขยับ นะครับ
สุดท้ายโค้ชมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆบอล ที โอ ที เอส ซี ไหมครับ
ก็จริงๆก็ขอให้เชื่อมั่นในทุกคนเบื้องต้นก่อนนะครับว่า เราทุกคนไม่ว่าสตาฟหรือนักกีฬาเนี่ยพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนบอลอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องบอกต้องเอ่ยถึงก็คือจริงต้องขอโทษในเกมที่ผ่านมาซึ่งอย่างผมเองก็ไม่ได้ลงทาง ออนไลน์ลงทางลงสื่อลงอะไรในส่วนของ Facebook ของเราที่เราไปพลาดท่าพ่าย บางกอกกล๊าสที่บ้านแต่จริงๆเนี่ยต้องต้องต้องยอมรับว่ามันเป็นฟุตบอลที่เราก็ประเมินสถานการณ์ ผิดไปในระดับหนึ่งเพราะว่าเราใช้นักเตะหลักลงหลายคนซึ่งบางคนก็อาจจะไม่สมบูรณ์เราก็คิดว่าการปรับตัวกับหญ้าเทียมจะเป็นได้แล้วมันจังหวะช่วงไม่ดีด้วยคือทุกทีเราจะมีเวลาซ้อมคราวนี้มันแข่งกลางสัปดาห์มาหมุนกันตลอดเราไม่มีโอกาสได้ปรับตัวแล้วทีนี้นักเตะเองเนี่ยความคุ้นเคยต้องยอมรับว่าเมื่อจังหวะมันผิดแล้วเพี้ยนแล้วจังหวะเข้าทางเขาเป็นของเขาเราก็เลยโดนยำมาอย่างที่เห็นแต่ไม่ต้องตกใจนะครับตรงนั้นมันเป็นเกมเกมแมตช์เดียวแล้วนี่ก็รู้อยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้เกมที่เหลือหลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเราเริ่มจะมาสตาร์ทใหม่เชื่อว่าทุกคนน่าจะกลับมาในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของหนีตกชั้นหรืออะไรเนี่ยผมก็มองว่าเรามันต้องอยู่ในโซนอยู่แล้วในในในระดับของศักยภาพของทีมแต่เราจะหลุดพ้นตรงนั้นเมื่อไหร่แต่เชื่อว่าถึงเวลานั้นเราคงไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าที่จะมีที่จะตกชั้นนะครับ
ขอโทษครับเอ่อแล้วตอนพักเบรกเนี่ยครับผมเราเราจะมีอุ่นเครื่องไหมครับ
อ่ะมีก็คือตอนนี้ก็คืออาทิตย์หน้าอาจจะมีสักเกมหนึ่งนะครับหรือกำลังเพราะว่าหลายทีมก็หยุดไปก็เริ่มขยับเข้ามาก็ทีมแต่อีกอาทิตย์หนึ่งมีแน่นอนนะครับมีน่าจะเป็นท่าเรือที่เราจะมามาอุ่นกันที่นี่
ครับ
นะครับแล้วอาทิตย์หน้าน่าจะน่าจะเกมหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะสองเกมนะครับเพื่อขยับนักเตะตัว สำรองมากกว่าตัวหลักๆก็ขยับนิดหน่อยนะครับเพราะเขาเล่นเกมมาเยอะแล้วเพียงแต่ว่ารักษาสภาพให้เขาเริ่มความฟิตขึ้นมาแล้วก็ไม่บาดเจ็บ นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มากที่สุดกับทีมที่เรามีนักเตะจำกัดนะครับ
ถ้างั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชสมชายมากนะครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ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  ครับผม มีอะไรไอ้นั่นได้ไหมเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโค้ช
ครับ